ว้าว
ลายมือขึ้นแม่ข่อยแต่น้อบาน
รวบตึงหางมาค่ะวันนี้
นางบุญน้อยเปลี่ยนพึ่งนะครับ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬจ้า
ใช่ล่ะมา
ทรงผมวันนี้เรียบโก้จุง
0808034014
เอาเบิ้งถ้าไปสอยดาวแล้วก็ได้พัดลมเหมา
<laughs>
มื่อนี้เรามากับดวงอีหลีแม่บุญน้อย
ช่วยเดาก็ได้พัดลม
นับหนึ่งหอดสามบ่หอดเวทีจับไหมนะครับหนึ่ง
ปาดมันอยู่แต่ไกลๆพุ่นติ
เราได้ผู้โชคดีทั้งสองท่านแล้วนะครับ เราจะมาหาผู้โชคดีท่านที่3ได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาท จากเครื่องดื่ม M150 จะเป็นของใคร
สุ่มใหญ่นะจ้าวันนี้ ดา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 
ข่อยก็อยากได้เนาะคง เจ้าได้ดอก เออคันดวงนี้ข่อยก็สิได้อยื่นหลานของข่อยเด้อผู้สุดท้ายข่อยขอร้องหลายๆเถอะ เขาสิทวงหนี้ค่าเลขเรามื้อนี่
จังเราได้ยี่หลีเนาะ
ผู้โชคดีท่านที่ 3นะครับนางสาววารีบุญคุณนะครับ 0801274844 เชิญครับ
มันต้องมีจังมือแล้วเราต้องได้ค่ะเราส่งอีหลีใครก่อนพี่แจ็คกี้ ได้แล้วเราสิห้ องใจไหมเหรอ
คุณวารียกมือครับ
เออ ว่านี่บอลไปกรีดยางเราบอกว่านี่
เอาไม่มาหรอก
เออ ว่านี่หนึ่ง
คุณวารีบุญคุณสอง
สละสิทธิ์ให้แจ็คกี้นะวาลี
<laughs>
แมนบอนั่นเราแลนมานั่นแมนบอ
เป็นตาสั่งเนาะ
ฮะ
เพิ่นก็ฟ้า
แมนบ่
แมนบอแสดงตัวก้อนก็ได้ครับ
วอยู่แหม
แมนบ่แมน
บอแมน
บ่แมน
มาจับไหม
สามจับใหม่นะครับโอ้เสียดายแท่นนี้
เราจะมาหาผู้โชคดีท่านที่ 3 นะครับจับไม้เนาะนะครับทองคำมูลค่า
บ่แม่นเราอยู่ในห้องน้ำติเราออกมาบ่ได้ <laughs> เราบ่ทันได้แล้วกิจ
5,000 บาท จากเครื่องดื่ม M150
จกเลิก
รางวัลที่ 3เป็นของใคร
จกเลิกจกเลิก
บึงกาฬเริ่มหนาวแล้วค่ะหลายๆพื้นที่ก็เริ่มหนาวแล้ว
พี่อาดอกไม้มาเบิ่งเลย
คันกูบ่ได้เท่านี้แสดงว่ากูช่วยเติบ ขนาดพยาบาลนี่สละเลยเด้นี่
มันเป็นต้นโมเดลที่เขาแต่งบ้านใช่ไหม
ไปเอา
อืม
ตัวกระเทยสิได้บัดนี้
มันจะมีก้านมันวางแบบเซตมัน
ข่อยเด้อเอาเป็นชื่อข่อย
อืม
ระวังเรื่องบาท
เขาก็เอาไปแต่งเฮียนแต่งคาเฟ่
เว้ยกระเทยเหรอมันผสมเหล่าขาวกินก็ได้ เอ็มร้อย
แต่ว่ามันทนอยู่เลยเหรอ
ฮะ ผู้ใดผู้ใด
ผู้โชคดีได้แก่คุณสุนันท์แก้วกาหลงครับ
ขั้นมันว่าถือกน้ำ
0885957297 เชิญครับ
ถือกน้ำมันกับเปียออก
สุนันท์แก้วกาหลงค่ะ
คุณสุนันท์ยกมือก่อนก็ได้ครับ
แต่มันก็หลีกเลี่ยง
โอ้มา
อามาแย่โอเค
บ่ได้ ฝนตกก็ได้เล่นคือเก่า
อันผู้ดวงช่วยยับออกจากผู้ดวงดีเนี่ยมันสิมาเอาท้อง
อืม <laughs>
แรงเร็ว
นะครับแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง3 ท่านได้รับสร้อยทองนะครับจาก M150 นะครับทองคำมูลค่า
ตะเกียน ผู้เฮ็ดอยู่เด้อั่นเอาลวดมาขึงแล้วก็ไปซื้อกระดาษสามาเฮ็ดแหมตะเกียนแหม
5,000 บาทวันนี้กราบเรียนเชิญ
อันนั้นแม่พาทุ่งน่องนำ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นผ้าเนาะ
ตัวแทนจากบริษัทโอสถสภาครับคุณทิติ
แต่มันสวยมากเลยนะอยู่บนเวทีอะ
ตุ้มวิจิตรเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้ง
กระดาษย่นติ
ถ้าเขาอัดสโมกเยอะๆอะมันจะดีมากแต่ว่า
3 ท่านสำหรับค่ำคืนของวันนี้นะครับพี่น้องครับหมอลำซีวงซีคณะทำการแสดง
ไม่ดี หายใจเรานี่แหละ
เออ
ยุใส
สุขภาพ
ไอพี่น้องเอาน้ำปลาเอ็มลอยไปเลยนะครับมือกันแจกอีกได้ปะผม
แต่อันซุ้มมันอยู่น้ำพื้นน่ะมันหมื่นเด้
แจกอีกที่งานปฐมบันเทิงศิลป์มานี่ก็แจกอีกพี่น้องอย่าลืมเอาฝาเอ็มร้อยมาเด้อมือเด้อไม่รุ่นท่องกับทีม
อืม
เนาะ
งานปฐมบันเทิงศิลป์
แล้วเบิ่งแม่ข่อยเล่าเปล่าหลายเกิบกับบ่ใส่
คือในสตูมันก็ควบคุมได้เนาะ แต่ว่าอันนี้มันคว คุ้มบ่ได้ดอกทั้งลมทั้งหยัง
ปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อีสานนคร
คันถือลม
กลางแจ้งมันเขาเล่นแต่ละมือมันบ่คือกันเนาะ
ศรีสี่วงสี่คณะพี่น้องเอาฝาเรียบร้อยไปทำการแสดงอยู่หมองใดไกลไกลหมองใดพี่น้องเป็นแห้งใจเอาฝาเรียบร้อยไปลุ่นโชคของนอแจ็คกี้
ถ้ามือได้หมอกหลายๆโอเคเลย สโมก อัดลงไป
พี่น้องผู้ใดบ่ได้บ่ต้องเสียใจแล้ว
กับฝนตกลิ้นจักหน่อย
ย่องไฟงามบ่
ค่ะฝาอยู่ในกองเขาสิบ่ถิ่มเลยเขาได้ส่งจับรางวัลใหญ่อยู่กรุงเทพมูลค่าเป็นล้านคนโชคดีรายต่อไปอาจจะเป็นพี่น้อง
ในสตูมันแห้งเนาะ บอกเราแน่ว่าอั่นแพงเงินตอนข่อยออก
นั่งฟังลำอยู่ในคืนนี้ก็เป็นได้นะคะ
มาครบไปสามท่าน
แล้ว
ยังไม่ครบมีอีกหนึ่งท่านจะได้
เอาเจ้าคือหัวงอก
แข็งแรงดีๆเราแข็งแรงมาก
เอา มาแม่
ไม่ใช่เวียดเจ้าคือหัวงอก
ครับ เอามานะครับร่วมถ่ายรูปนะครับนี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลัก
แน่ อย่าว่าให้กัน
เราก็เฒ่าแล้วเนาะ
อย่างเป็นทางการนะครับเครื่องดื่ม M150 แจกทองทุก
เจ้าคือหัวงอก เอาเจ้าคือหัวงอกเขา
เจ้าเท่าแล้วตีพี่วิทย์
งานหมอลำนะครับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้ง
บ่ทันได้แล้วอยู่สิเฒ่าอีกอยู่
10 บาทพี่น้องไปเบิ้งหมอลำหมอลำค้นฝาเอ็มร้อยไปหนึ่งท่านไม่จำกัดจำนวนฝาคนละ100ฝาก็ได้
บ่ได้แม่แดงว่าให้เพิ่นว่าถืออันถ้วยอันขนมจีนตีนไก่มาให้ราชันบัดนี้
นี่นะเขาว่าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ด
เห็นเขาอยู่กับแฟนถือคืนกลับแหมบ่ให้เขากิน
คนดวงจ้อยไปเก็บเห็ดเหยียบขี่เฉย
เห็นหน้าเมียเขาหน้าบูดที่โอ้ยจะเป็น
คอยบอกว่าคันถือมาให้เลิมนั่นเห็นคอยนะเอาให้เลิม
ขี่ผู้ดวงดีแล้วเขาขี่ไปเก็บเห็ด
เออ
ขอบคุณครับ อันไม่ใช่
เงี้
แน่
สุดท้าย
ยเขาเงี้ย
แน่
เดี๋ยวจะแบ่งไม่ใช่นั่นในเด้อผู้คนมาเอา
เขาสิ
ปล่อยปล่อยเขา
เพิ่นสละสิทธิ์เพิ่น
เดี๋ยว
ไปซะ
อีแม่เราสิเว้าน้ำพะนะ
ให้เขาได้เกิดได้คันดิ
บ่
บางใดก็แม่
โอ้ย
<laughs> พี่วิทย์
มันอยู่เสาสัญญาณเว้ย
เออ สัญญาณมันเบียด
จะมานกพงศกรเด้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่แจกว่าเขาแจกไปแล้วท้องว่าซั่น
ว่า มือหนีมีซอฟ้าได้หรอบ้างเนอะ
เขาแจกไปแล้วท้อง
ผู้ใด ผู้ใดผู้ใดเอา
เขา
ว่าแบบ
อุ้ยจิเป็นแสงโสมมือใดบู
สิว่าแจกท้องที่หลังเขา
อากาศมันเปลี่ยนเนาะลองเมืองแล้วไผกระได
ผู้ใด
บ่มันเปลี่ยนเพลง
พี่นพงษ์เห็นว่า
เจ้าจะมาสมจิตบ่อท้องแล้วก็บ่เฒ่าทำเล่าดิ
โอ้เออแมนอยู่ ปกตินั่งร้องกัน
มันเปลี่ยนเพลงอะมันบ่ได้ซ้อมแล้วมันบ่
ปวดขาไก่แล้วบ่
ผู้ใด
มัน
กลับมาเด้
ลืมซื้ออะไรวะ
จักสิฮอนเสียงขึ้นจังไดบ่
บ่ว่าไผดอกแต่เฮาอะยังเป็น
เออ
เออ
บ่เป็นหยัง
ว่าโอ้
เออ
ชื่อได้ว่าจะเป็นผัวอรดี
มันตั้งใจฮักโคตรเป็นนั่นล่ะ
นี่แม่
เอาก็อยากให้กลับมาอีหลี
สิลงไปให้สิล้ำน้ำกัน
ก็เลยฮอนเสียงขึ้นดังขึ้นสูง
เราจะกลับมาลง
ต้องบ่เป็น
แจ็คกี้เอาแม่เราลงแม่เรายัง
เอาแม่เราลงแน่เราเป็นเส้นทง
เอา เพิ่นครบสามคนแล้วติ
ไปส่งเรามองเห็นร้อยเนี่ย
บ่ได้ซ้ำแม่แจ็กกี้มื้อนี้
อันไล่ชื่อ
ได้ที่แล้วดิ
ตกลนไล่ชื่อตกลน
เดี๋ยวว่า
อันคุณเลไลนะคะคุณเลไลสมนอก
เรายางเซ่แล้วติผู้ที่ทำ
ได้ท้องจริง
บอมาหาญาติพี่น้องจะได้อยู่หน้าห้าน
เขาแต่สิตกลงก่อน
กระตกลนจนเราเสียหมูเนาะ
ว่าเป็นมีรางวัลที่สี่ครับพี่น้อง
พอแล้ว
ใจในมือเดียวกันแล้วกี่วันขึ้น
มวลซึ้งโลแซวกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยเมื่อนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ
เจ้าก็ว่าน้ำหนักลง 10 โลพุ่นน่ะ
ในมือเดียวยังมา
รายการ ขอพี่น้องอยู่น้ำกันสอดแกงมืออื่นปฐมบันเทิงศิลป์
ข่อยละท่องมาอยู่เด้บ่หันแล้วก็ลืมอีกคือเก่า
ก็จะมีการจับท่องคือกันนะหอบฟ้าเอ็มร้อยห้าสิบมาหลายๆครับเอามารุ่นโชครุ่นทองนะครับแบบโปร่งใสหนาหานหนาเวทีเมื่อนี้นะครับใส่พี่น้องผู้สิอยู่ฟังลำสอดแกงยกมือยืนยันอีกจะเทื่อหนึ่งแน่
คุณหยังนี่ บ่เว้าดอก
เออนี่แหละซุปยกมูนี่แหละเนี่ยคอนหมู
ย่านพี่น้องเฝ้าน้ำยางสิที่มันนี้สิตั้งใจล่ำเป็นเรื่องเป็นนิทานให้พี่น้องฟังสลับกันกับปูมักเตย
ผู้จัดการณัฐชัยผู้จัดการอรดี
นะครับ
ผู้จัดการวันญาพร
นะ
ลำเลืองหนังแล้วว่าจังไง
แม่ให้มันคอยเป็นคอยไปขอเจ้าตั้งใจฟัง
เออ
คันเธอมักฉันเธอต้องทุ่มผ้า
ดีๆโลด
ลำเรื่องลูกเขยเสื่องแม่เฒ่า
ไหมดิ ฉันมักผ้าไหม
โอ้ย
เจ้าสิมาเป็นแม่เฒ่าให้คอยบ่
บ่ได้ทายฉันเด้
แม่เฒ่าเรื่องนี้ใส่เสียงไล่สีเขียว
ทายผัว
ใจอีจวงมากคอย
บ่แม่นเราอยู่ในเฟรมพอดีฮะ
เอออยู่ในเฟรม
เจ้าเก่าพาไม้มาทุ่มเรา เล่านั่นแล้ว
พอดีเลยบ่อยสิริชัยสิมาพอดี
เราว่าโตแล้วเราขาดแต่ผ้าไหมเดี๋ยวเนี้
โอ้ยกูมาขึ้นยากมันจะได้เซิงแม่เฒ่าเป็นเนาะ
โอ้ย หนากระได
อีหยังก็แม่
โอ้ย
แม่เอ้ยก่อนที่สร้างลูกเคยกับบ้วนน้ำหมากไอ้น้ำหมาก
รุ่นนี้สิว่าได้เทิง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 ใส่สายออกซิเจน
โอ้ยจะเป็นสิมาถือกันครับแต่นอกกระถินพ่อผาป้าครับแต่มื้อนี้แม่ ยุ่ยมันสอดแจ้งเด้อแม่
โอ้ย
เดี๋ยวเจอกันหลังวัด
โอ้ยเนาะ
ครับวันนี้เรามีความสุขหลายๆครับช่วงนี้นะครับศิลปินพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้เดินทางมาถึงแล้วก็พร้อมที่จะมอบความสุขสำหรับทุกท่านแล้วนะครับเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดีครับ
ไปสู้ๆครับ